สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิดสุขสุคนจ้า
พากันออกมาทำธุระข้างนอกพี่น้องเลย ออกมาซื้อน้ำแน่ซื้อนมแน่
เราต้อง save ตัวเองก่อนเนาะละเนาะ
เออ แก้เท่าไรหานั่นนะ
ผู้ชม
ใช้ผ้าปิดปากน้องมุกสบายดีแน่
สบายดีจ้าป้าลุง
แม่เพิ่นมาจะไปซื้อน้ำพี่น้อง
โพดโพดลูกโพดโพดพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าจอง
เพิ่นก็มีดึงอ้อได้คนจบเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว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 
ซ้อมไว้เวลาไปเอานางน้อยน้องมุกนี่
ซ้อมไว้
เนื้อปึ้งนะ
ซ้อมไว้ลองซ้อมไว้เพราะว่า อ่า อัน ตอนสีไป เพิ่นจะน้อยให้แม่เพิ่นกลับ แล้วซ้อมไว้ ว่าเวลา ไปเอาเอื้อย ทั้งสองอยู่โรงเรียน
หัดแขนหัดแขน เอาแขนออกนี่
แล้วต้องต้องเฮ็ดแบบนี้
แม่น ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เพราะว่า ตื่นเช้าขึ้นมาต้องได้ผ้า เอ้ยมุกเอ้ยนางน้อยไปโรงเรียนแล้วสิซ้อมไว้คือจังซี่แหละพี่น้อง เอาออกเสียลูกอันนี้ค่ะ
แม่นเขาเข้ามาอยู่ในรถเลย
เออเขาอยู่ในรถนะเอา เพื่อว่าความ ลืมเคยของอ่า
น้องเพิ่น
ของน้องเพิ่น
ตอนนี้เขาก็เดินทางกลับเนาะ
นี่แหละ
กลับมาเฮินเขามาจะไปซื้อหันซื้อนี่ เปลี่ยนนุ่มให้น้องคิตตี้แน่เปลี่ยนนั้นเปลี่ยนนี่ จะเอคิตตี้เอ้ยบ่แนมมาเลย คิตตี้เอ
สวัสดีค่ะ
้ ย
สวัสดีค่ะ
อืม
ปิ๊ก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  พอเป็นไข่เป็นยังกะเพิ่นสิเป็นคนสบายสบายเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละคันเพิ่นบ่ได้ไปหันไปนี่เพิ่นก็สิสบาย
จอดทางนี่ก่อนเข้านึง
ใกล้สิฮอดทางเข้าเฮือนเฮาแล้วเนาะแต่ว่าเฮาต้องได้อ้อมขี่ไปทางหลังพู้นทางเฮาก็ยังบ่ทัน
ได้ให้ไกล
แข็งคักแม่นรถใหญ่เลยต้องได้เที่ยวทางพู้นและรถจักรเฮาปล่อยให้เที่ยวตั้งแต่ อัน
อ่าในสองมื้อ
สองมื้อแล้ว
รถจักรเขาเที่ยวตลอดแหละ
แม่น
แต่ว่ารถใหญ่ยังบ่ทันได้ให้เที่ยวพี่น้องเอ้ย ต้องได้อ้อมไปทางหลังที่
ยันมันแตกเนาะ
นี่ ว้าย ว้ายคิดตีหน่อยถึกใจยังไง
ถึกใจยังไงถึกใจยังไง บ่เว้าบ่ติ
ใจยังไงถึกใจยังไงสิเฮ็ดแนวนี้แหละแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ไปส่งเอ้ยเอ้ยเพิ่นอยู่โรงเรียน
ไปส่งไปฮับ เอาออกเอาออกมานี่
เอ้ย
พ่อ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 
ได้น้อยออก ใส่ออกบ่เอาไหม
ได้ออก
มาจ้ามันไหม
เฮาก็ได้มาฮอด เตือนไปที่เรียบร้อย มันเบลมันเบลอ้าว เพิ่งแม่บุญหลอดก็ขึ้นมานั่งเทิงผู้
อืมกระต่ายเพิ่นกินมากันนะนะเปื้อนแท้
แตงโมสบายดีอีกครั้งจ้า อ้าวไปแผ่เป็นยำออกไปแล้วยำก็มาไหม กิน กินมะม่วง
ๆคือว่าเอาขนมเลยไปไฟเขาไปเอาขนมเลยลูก
น้ำหอมไหม
มารีวิวเครื่อง ที่ไปซื้อมื้อนี้ไปซื้อง่ายๆพี่น้อง
แม่น
เสื้อตัวนี้โอ้คักอันนี้
ของแม่คิตตี้ถามว่าอีแม่เอาบ่คอยถามว่า คันเพิ่นเอาสิซื้อเพิ่นแต่อย่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าสิเอาสีใดให้เพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ไปโลดไปโลดเพิ่นว่าไปดิ้นเด้อ
อย่าตากแดดได้เด้อลูกเด้อ เออเออ เดี๋ยวไป
มากบ่สีนี้
ไปดินน้ำเอือทอง งามนะ งามแพ้มันนี่
งามอยู่
มันหนุ่มดี
อยากได้บ่แหละ
เสือจ้ะอยากได้เอ้ย
<laughs>
ของไฟนี่
ของก้อยตัวนี้เสื้อกีฬา
เอาสีขาว
<laughs> สีขาวเป็นคนสกปรกคนเอาสีขาว ของน้องคิตตี้คนสวยตัวนี้
มาหน่อยคิตตี้ อ่า
มันเป็นคือชุดเองค่ะนะ
ไหนไหน
เย้
สมุก
ใส่ได้อยู่ดอก
มาขาวอยู่ไหน
อืม
งามเลยนะ เสือมาหน่อยคิตตี้ เปลี่ยนนุ่ม ลองเปลี่ยนนุ่มเบิงจาก
จาก อันนั้นเป็น
จากไอคิวนะมาเป็น
เล็กตัวเย็น
เล็กตัวเย็นเบิงลองเบิงพี่น้องเพราะว่าก็มีหลายๆคน เขาจะเลี้ยงลูกน้อยเนาะเขาจะบอกว่าเขาเจะก็เคยให้กินนั่นไอคิว แต่ว่าลูกเขาเจ้าก็มันเป็น
ค่อยมักเสื้อข้างในมานะติดกันบอก
มัน มันก็ยังจอยยังยังอยู่แต่ว่าเขาจะมาเปลี่ยน
พอดีเลย
ใส่นุ่มนี่แล้ว
สีอ้วนเนาะ
มาก็สิอ้วนขึ้นน้อยหนึ่งก็สิลองลองเบิงลองเบิงจัก สองเดือน ถ้า ไปซักยาเทื่อหน้าแล้วติดน้ำหนักเบิงบ่ขึ้นละจังสิคอยเปลี่ยนเปลี่ยนแนวใหม่ไปอีก
แม่เพิ่นว่าคันเพิ่นกินนุ่มนี้ อาทิตย์หนึ่งสองกล่องแม่เพิ่นว่าแบบนี้ค่ะ คันแบบเพิ่นบ่ได้เป็นไข้เป็นหยังเพิ่นกินนุ่มนะคือแต่เก่ามื้อหนึ่งห้าหกกล่อง
อันนี้ ปุ๋ยสิใส่ดอกไม้กับสิใส่มะม่วง ของแม่ตัวนี้
เอาเอารีวิวชิ้นต่อไป
รีวิวสิ่งต่อไป
กระเป๋า ของคุณแม่
อ่ะ เงินของนางน้อยซื้อให้เงินเดือน YouTube เพิ่น
นี่ แม่ข้างในก็มีสายได้ไหมเอ้ย
แม่ส่วน ส่วนร้ายแล้วแม่มีแต่พายธงอันนี้คือคือกันกับหมอผีนี่คือสัปเหร่อเป็นหยังน่ะ
สับปะเลอ
สัปเหร่อ <laughs> เพิ่นละว่าโอ๊ย อายเขาแน่เขามาอยู่ในเมืองหลายใส่แบบคือคือบ้านคือเมืองแน่ว่ะ
นี่ได้นี่
เพิ่นก็เลยซื้ออันนี้ให้แม่ แม่แม่ก็เลยว่าอืมลองลองใส่เบิ่งเนาะบ่เคยบ่เคยพายจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าส่วนหลายแล้ว ใส่แต่ธงสัปเหร่อนี่แหละ
ถุงสับปะเลอ
ธงสัปเหร่อ
นับไปนับไปทางนี้อ่ะ
อ่ะ ไปซักเด้อเครื่องคิตตี้หน่อยนี่เด้อ
นี่ก็น้ำหอม ของกันก็
เพิ่นเป็นผู้สาวแล้วเสื้อตัวนี้เสื้อตัวคิตตี้นุ่งเนาะ มามามากินมะม่วงกันพี่น้องเอ้ยล้างมือเลยเด้อถึงจะนำมาซับเครื่องนี่นะ งามหลาย้
เอ ยกระเป๋าแบบนี้ก็งาม
ขอให้เฮงๆเด้อขอให้เฮงๆเด้อกระเป๋าหน่วยนี้เนาะ
ไอ้ใครยับเข้ามาไหม
เป็น เป็นหน่วยที่สองบ่น่ะน้อย
พี่ซื้อให้บ่
แม่นแหละ
แม่แหละ
ตัวนั้นของนางใหญ่บ่
ขอก้อยนี่เป็นคนซื้อให้สองหน่วยแล้ว
งามบ่พี่น้อง
อีกหน่วยหนึ่งอีเมลบ่ได้ใส่แล้วเพิ่นว่ามันใส่ยากมันมีซิปแต่ข้างนอกเนี่ยนี่นะบ่มีซิปข้างใน
ไม่ยาก ไม่ยัง มันยากเลย
ยิบเข้า นั่นแหละ
ขอบมุกขอบใจลูกหลายๆ อ้าวเอาออกจะไรนี่ลูก
มัน
มันไปกินกัน ลงไปสักเลย นี่ก็ได้จากน้ำพักน้ำแห้งกัน อ่าเฮ็ด YouTube ของนางเนาะแต่กระเป๋างามๆกระเป๋า เพิ่นให้เปลี่ยนเป็น เข้ามาในเมืองเนาะคือว่า
อยากให้อีเมลใส่เครื่องดีๆนำเขาเนี่ยแหละ
ให้ทิมของบ้านนอกๆแหน่น้อยหนึงอะจังได๋ก็แม่นางใหญ่ยังมักอยู่ สิไปตลาดสิไปหยังเครื่องมาหยิกมาย่อยน้อยหนึงก็ใส่เลย
ใส่เลยแหละแบบนี้อันนี้ใส่ไปหันไปนี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ซื้อมาเพื่อเพิ่นนี่แหละใส่เสื้อแบบไผก็งามถามเพิ่นเอาบ่เพิ่นว่าบ่นะมันโซ่โพดเพิ่นว่า
นิสัย
เพิ่นบ่มักนุ่งแบบ
โยจะซื้อ
อะไรอะไร
จะซื้อให้หลายแนวล่ะ เห็นว่ากันเนาะเออถามเอาบ่เอาเอาบ่เอาเอาบ่เอาอยู่ เกรงใจทั้งมวลปื้อคอยกะ
ใส่จับเนาะตัวนี้เนาะ
อืมนี่เด้
เบิ่งเบิ่งข้างในนี่ข้างในก็มีโลโก้มัน
เออ
คันบ่อยากได้ก็ถอดออกนี่เด้นี่อันนี้ค่ะนี่
เออมีถอดออกบ่เออละน้อย
แม่น แบบ
แม่เราบ่จักคงบ่เคยใส่จักเทื่อคงบ่เคยได้พายจักเทื่อพี่น้อง
อ่าถอดออกอีเมเป็นคนมักผ้านะบ่ได้มักจับนี่เด้
นี่เอ
โอ้งาม
อ ก็จังซี่น่ะมันพายเนาะ
แม่นนี่
อืม
จับเอาก็ได้เอสายเข่งๆ
ตัวนี้ใส่จังนี้
ใส่แบบนี้
งามแหละสิได้เป็นไฮโซคือบ้านคือเมืองหมู่เลยพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาเฮอเพิ่นใส่พี่น้องเลย
งามหลาย
ดนๆสิได้ซื้อให้เธอหนึ่ง
ขอบใจขอบใจ
กระเป๋าตัวนั้นก็คันแมนป้าลุงเบิ่งท่านก็พุ่นแหละตั้งแต่วันแม่ปีกายนี่
วันแม่ปีกายนี่บ่ให้นางใหญ่ถือให้นางใหญ่พายไปโรงเรียนหน่อยเด้
แมน ตัวนั้นเห็นอยู่ โอ้ของโปรดนางน้อยมาอีกแล้ว เห็นเขาเจ้าย่างก่ายและริมน้ำหลังเขา
โอ้แม่บ่ายนี่หลายแม่ไปขอล้างมือก่อน
เขาก็มา
ไปไกล <laughs> ไปไกลกันแล้ว
กินมะม่วง อะไรเอ้าบางทีไปที่หูเนาะอนาคตเนาะ
โอ้ไปไกลกันแล้วลูกเอ้ยขึ้นหอดเอ้ย
อืมหน่วยนี้มัน เหมาะกับอีเมอีเมมีกินส้ม
อืม
ไปไผ่อะไปแล้วแม่น้องกิตตี
ไปเลย
<laughs> มาไหม
มามา
เพิ่นเกกาเขาก็
เออไปซักเนี่ย
อืม
ตัวได้สมตัวได้มันนะเนาะ
อืม มัน
มันเนาะ ลูกซื้อซื้อเทื่อหนาแล้วลูกก็เบิ่ง แบบนี้มันสิสม
คือว่ามันสิหวานเนี่ยมื้อนั้นค่ะ มาแล้วไปอยู่ตรงเขาแต่เช้านะ
อย่ารับเนาะยันโทษถ้าได้อันเต็มหรอกเนี่ย อืม เป็นในข้าถึงนึก โอ้ยสบายดี
กิตตี้ก็มาเลย
ติ๊กก็มาแล้ว
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทด้วยจ้า ลาไปก่อนจ้า
ไปอยู่นำแม่หลาแต่เช้านี่พี่น้อง
แบบเด้กัดดู